ราคารุ่นปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน กลางค่อนไปทางปลายนะครับ อยู่ที่เวอร์ชั่นของใบ ถ้าเป็นสีดำใบจะแพงกว่า มีดรุ่นนี้ผมรีวิวมาในช่องบ่อยแล้วก็เยอะมากนะครับ variant มาก นี่คือ Spyderco Paramilitary ทู นะครับ ซี แปดสิบเอ็ด จี พี ทู นะครับ ก็เป็นมีดที่ยอดนิยมที่สุดตลอดกาลของ Spyderco นะครับ แล้วเล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมา แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวมีดอย่างเดียวนะครับ ในนี้จะมีสเกลเก่ามาด้วย ซึ่งเป็นสีดำนะครับ อย่างที่เห็น แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับอื่นๆมาให้ ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นสเกลที่เขาซื้อมา เปลี่ยนนะครับ เจ้าของเขาซื้อมาก็ในนี้จะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น Chroma Scales นะครับ Industrial ทรี ดี Print Product in Limitless Textures and Color ก็คือเป็นการใช้ ปรินเตอร์ สาม ดี นะ ปรินเตอร์ สาม มิติ ปริ้นตัวสเกลออกมานะครับ ทั้งพื้นผิวแล้วก็สีเนี่ยไม่จำกัดเลยนะ ไม่มีข้อจำกัดเลยนะ chroma scale dot com ร้อยเปอร์เซ็นต์ made in ยู เอส เอ ก็ถ้าใครสนใจเจ้าสเกลที่ผมจะรีวิวนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ด้วยการสแกนมีตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ chroma scales dot com นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ตามนี้ เอาชื่อไป search ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเกลเดิมๆที่มีนะครับ ซึ่งก็เป็น จี สิบ สีดำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ใช้งานได้นะครับ ตามนี้เลย แต่ว่าเจ้ามีดตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเจ้าของเขาเปลี่ยนสเกลนะครับ นอกจากนี้ในกล่องก็จะมีเอกสารแนะนำการออกแบบตั้งแต่ต้น แล้วก็จะมีรุ่นปกตินะครับ ก็คือด้ามดำใบเงิน ด้ามดำใบดำ ดิจิตอลใบเงินใบดำ หนึ่งร้อยสิบ วี ใบซาตินเงินนะครับ ร้อย ซี ที เอส Maxamet ซึ่งผมเองมี Paramilitary ทู อยู่หลายเล่มนะ แต่เล่มที่ผมใช้งานบ่อยก็จะเป็น เอส สามสิบ วี ธรรมดานะครับ ด้ามดิจิตอลแล้วใบสีดำ แต่ว่าตอนนี้ใช้จน กลายเป็นใบสีเทาหมดแล้วนะครับ มันเก่ามากแล้ว ถ้าใหม่ๆมันก็จะดำแบบนี้นะครับผม โอเค เรามาดูกันที่เจ้าตัว มีดเล่มนี้เลยนะครับ ก็จะไปแบบเร็วๆนะ เพราะว่าเคยรีวิวไปหลายหนแล้วนะครับ นี่นะครับ สีสันของเจ้ามีดเล่มนี้ก็จะมีความแตกต่างจาก มีดสเกลทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่าสีเขาเจ็บปวดมากจริงๆนะเล่มนี้นะครับ เน้นโชว์สเกลเลย ซึ่ง ผิวของวัสดุอันนี้ก็น่าจะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษ หรือว่าใช้ เทคโนโลยีในการผลิตคือใช้ ทรี ดี printer นะครับ ปริ้นออกมา มันจะเป็นลายแล้วก็สีคล้ายๆกับ เหมือนกับเป็น infrared signature นะครับ คือมองเคยใครเคยเคยดูพยากรณ์อากาศไหม ที่เขาดูเป็น สีฟ้าสีเขียวคือช่วงที่มีอากาศหรือว่าความกดอากาศ เขาเรียกว่าอะไรอากาศเย็นนะครับ ถ้าเป็นสีส้มสีแดงก็จะเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นชาร์ตเป็นกราฟขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนดิจิตอลหรือเป็นโมเสกนะครับ เล็กๆกระจายอยู่ แล้วผิวเองก็จะมีความเป็นคลื่นนะครับ มันไม่ได้แบนเรียบสักทีนะ มันจะเป็นคลื่นๆนะครับ ลองดูสูงๆต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งคิดว่าบริษัท Chroma Scales นะครับ น่าจะผลิตด้วยการใช้ ทรีดี Printer Print ออกมานะครับ ทำให้เกิดลวดลายแต่ละชิ้นแล้วก็ความนูนสูงต่ำนะครับ ไม่เท่ากันนะ ดูเหมือนพยากรณ์อากาศยังไงอย่างนั้นเลย ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี้มันเรียกว่าลายอะไรนะครับ แต่มันก็เข้ากันแล้วก็ใส่กับตัวสเกลเดิมนะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่สเกลตัวนี้เข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็จะมีตุ้มๆอย่างนี้เหมือนกันนะ คือทำมาแบบเข้ากันเลย แล้วก็สาย paracord เองเจ้าของเขาก็เลือกมาเป็นลายแบบเข้ากันกับเจ้าตัวสเกลเป็นสีโทนเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็น ไม่ใช่ของเอ่อ American Rope Apparel นะ น่าจะเป็นของยี่ห้ออื่น ผมไม่แน่ใจยี่ห้ออะไร แต่ว่ามันเข้ากันเลยนะครับ ตัวมีดเองก็เป็นมีด everyday carry แบบ tactical นะ ซึ่งนิยมมากนะครับใน community เองนะครับ แล้วการเปิดก็ใช้นิ้วแจมไปในรูนะครับ หรือจะเป็นการ flick แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วการพับเก็บก็กด Compression Lock นะครับ บีบอัดลงมาแบบนี้นะครับ ก็พับลงมาแค่นี้นะครับ ตัวมีดก็จะเห็นว่าตัวสเกลก็จะเป็นองศาแล้วก็ลักษณะเดิมเพียงแต่ว่าด้านข้างมันจะโค้งๆแล้วก็หนาขึ้นหน่อยนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าตัวเนี่ยมันจะจมลงไปใน ในร่องสเกลเลย แต่ถ้าเป็นของเดิมมันจะ เสมออย่างนี้แสดงว่าตัวสเกลหนากว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะมันโค้งนูนนะตามนี้นะครับผม อ่าฮะ ส่วนคลิปนะครับก็ติดตั้งมาเป็นแบบ four way นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากมันไม่มีรูด้านบนแล้ว มันมีแค่ด้านขวาด้านเดียวนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นเดิมมันจะมีบนล่างนะครับ ซ้ายขวา สี่ จุดเลยนะ ให้ติดตั้ง แต่นี้เขาติดตั้งมาเป็นแบบด้านขวา tip up อย่างเดียว เพราะว่าเขาเจาะรูมาแค่นี้นะครับ ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดก็จมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ จับแล้วรู้สึกว่ามันถนัดกว่าเดิมนะ เพราะมันมนแล้วมันหนานะครับ แล้วก็ jimping ด้านบนก็มีแบบนี้นะครับ ส่วนตัวใบมีดตัวนี้เป็นเวอร์ชัน CPM S สี่สิบห้า VN นะครับ เดิมก็จะเป็น CPM S สามสิบ V นะครับ รุ่นก่อนๆนะครับ พออัปเดตเป็นรุ่นใหม่แล้วก็จาก สามสิบ V นะครับ เป็น สามสิบห้า สี่สิบห้า VN นะครับ โลหะก็จะเป็น stainless steel เกรดที่ดีขึ้น toughness ดีขึ้น edge retention ดีขึ้นก็คือเหนียวขึ้นแกร่งขึ้น แล้วก็ทนการเสียดสีสูงนะครับ คมนานขึ้นด้วยก็ตัวนี้เป็นผิว satin finish นะครับ เป็นผิว ผิวแบบ เหมือนหม้อสเตนเลสนะครับ ซึ่ง CPM S สี่สิบห้า VN ก็เป็นโลหะสเตนเลสสตีลเกรดสูงนะครับ จากบริษัท Crucible Industry นะครับ ซี พี เอ็ม คือ Crucible Powder Metallurgy คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตโดยใช้อนุภาคผงโลหะหลอมนะครับทำให้โมเลกุลหรือว่าเจ้า grain นะครับ เนื้อของโลหะเนียนแน่นส่งผลให้ เกิดการผนึกนะครับแน่นขึ้นทนการเสียดสีสูงขึ้นนะครับ แล้วก็แกร่งขึ้นด้วยนะครับ รหัสก็ CPM S สี่สิบห้า VN จาก Spyderco โลโก้แมงมุมรูเปิดผิวนะครับ ตัวนี้เป็นทรง clip point ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นแหล่งผลิตนะครับ เมืองโกลเด้นรัฐโคโลราโดนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาผลิตบนโลกแล้วดีไซเนอร์คืออีลิกกับซาวเกรเซอร์พ่อกับลูกนะครับซาวเป็นพ่ออีลิกเป็นลูกนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็เป็นมีดที่ผมว่านิยมที่สุดใน ยี่ห้อนี้แล้วก็ว่าได้นะ ผมเองก็ชอบนะครับ แต่ว่าผมก็มีรุ่นอื่นที่ชอบมากกว่าใน Spyderco อย่างเช่น Manix ทู นะครับ ชอบ Manix ทู มากกว่าอีก หรือว่าชอบเจ้า Tenacious อะไรพวกนี้นะครับ Resilience อะไรแบบนี้นะครับมากกว่า ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชื่นชอบเลยก็ลองไป หาข้อมูลกันได้ถ้าชอบก็ลองซื้อดูส่วนสเกลราคากี่บาทเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบแต่เข้าไปดูในเว็บไซต์ตะกี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันกี่บาทนะครับผม นี่คือ Spyderco Paramilitary ทู CPM S สี่สิบห้า VN อัปเกรดด้ามนะครับ เป็น สีแบบโอ้โหแบบสุดๆเลยนะจี๊ดจ๊าดมากจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณพี่เจ้าของมีดที่ให้ยืมมารีวิวนะครับผม สวยมากเลยสีเจ็บปวดจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ HEBI RAIDEN out.